ไปเข้าคอกแล้วฝนตกแล้วได้เวลาแล้ว นะครับมีสมาชิกเพิ่มหลายตัวเลยนะครับผมนี่อย่างเช่นในตัวนี้ผมไม่เคยเจอเลยเนี่ย แม่แม่แม่ นี่แล้วก็นี่ตัวหนึ่งนี่ก็สมาชิกใหม่
ไอ้นี่ไม่
นี่ก็สมาชิกใหม่
มาเยี่ยมจริงเลยเนาะ
นี่ก็แลมโบ้นะครับผมเป็นจ่าฝูงนะ วะ จบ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  จบจบหน่อย อ๋อจบจบ เดี๋ยวจะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับ <laughs> เชื่องมากเลยนะทุกคน มันไม่หนีนะ จับได้นะครับ จุ๊บๆหน่อย
เริ่มนำเรื่องหมดแล้ว
<laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้านะ RFC ทุกท่านนะครับอยู่กับผมเดอะ jungle boyz นะครับผมก็วันนี้ผมไม่ได้เข้าป่านะครับวันนี้เนี่ยผมจะขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับไปหาคุณพ่อนะครับผมพ่อผมเนี่ยอยู่ที่แม่เต็งเขื่อนแม่เต็งนะครับแถวน้ำพุนะทุกคนก็ถ้าอยู่จากน้ำพุไปราชบุรีเนี่ยไปตัวเมืองราชบุรีนะครับก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ถึงนะครับผมประมาณนั้นนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นั่นแหละพ่อผมอยู่ไกลมากๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยฝนตกนะครับผมก็เลยมา หลบฝนนะครับที่ศาลาข้างทางเนี่ยนะทุกคน ตกหนักมากๆเลยนะครับไปไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โห
อยู่ตอนไหนวะ เรียกอยู่
ตอนนี้นะครับทุกคนฝนก็ได้หยุดตกแล้วนะครับฝนเริ่มซาลงแล้วนะแต่ก็ยังตกอยู่นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 2แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ขับรถมาที่ ตัวอำเภอแล้วนะทุกคนมาถึงตัวอำเภอแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปซื้อของใน CJ หน่อยนะครับเพราะว่าพ่อผมก็สั่งของมาประมาณ 2-3 อย่างมั้ง ก็เดี๋ยวหาซื้อของที่พ่อผมสั่งก่อนนะครับ อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ตกนู่น ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะทุกคนก็ไม่มีของที่พ่อผมสั่งนะครับพ่อผมเนี่ย สั่งเบอร์ดี้นะครับเป็น ซองใหญ่นะครับทุกคน เป็นห่อใหญ่นะครับแต่ว่ามันไม่มีมันมีแต่พวก กาแฟอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูที่อื่นนะครับผม โอเคแล้วก็ลวดไปเติมน้ำมันด้วยนะครับ หล่นนะครับก็เดี๋ยวขอขับรถก่อนนะครับ เอา95เต็มถังครับ เท่าไหร่ครับ 7 บาทครับ นี่ผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้แวะซื้อของให้พ่อผมเสร็จแล้วนะทุกคนก็จะได้ เบอร์ดี้นะครับผมห่อใหญ่นะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับแล้วก็ มีกรรไกรแล้วก็หวีอีกนะครับผม นี่เนี่ยผมจะไปตัดผมให้พ่อผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีเนี่ยที่พ่อผมอยู่เลยนะครับโอเคนะทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงที่พ่อผมอยู่แล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าพ่อผมเนี่ยไปเลี้ยงแพะตรงไหนนะครับตอนนี้ไม่เจอใครสักคนเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะลองไปหาพ่อผมดูนะครับถ้าหาไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกลับมารอที่นี่นะครับผม ที่นี่ก็จะเป็นที่ของเฒ่าแก่นะครับ พ่อผมก็มาเฝ้าไร่ให้เขานะครับผม แล้วก็เอาแพะมาเลี้ยงด้วยนะครับเห็นพี่ๆหลายคนก็บ่นคิดถึงแพะนะครับผมก็เลยถือโอกาสตรงนี้นะครับมาถ่ายน้องแพะให้ทุกคนได้ชมนะครับผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับเนี่ยตกปล่อยๆนะครับจริงๆแพะน่าจะกลับมาแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราลองไปหาข้างหลังนู้นดูนะครับ นี่ข้างหลังนี้ก็จะเป็นป่านะครับผม นี่ก็จะเป็น ดงกล้วยนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะมีนี่พ่อผมเจอพ่อผมแล้วพ่อผมอยู่นู่นนะครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรนะ ตรงนี้ก็จะมีเก้ง2ตัวนะเถ้าแก่เขาเลี้ยงไว้นะครับ แต่ว่าเขาน่าจะอยู่ในพุ่มไม้พุ่มหญ้านะครับ มองไม่เห็นนะ น้ำมือตะเลวปะ ฮะ นี่เลยนะครับผมมาถึงแล้วนะครับ ล่ะอ๋ออยู่นู้น <laughs> อีบะ FC คิดถึง พูดคุยกับ FC หน่อย
ขาด
เดี๋ยว นี่นะครับน้องแพ้ก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับทุกคนนี่กินหญ้าอยู่ข้างหลังนู้นนะครับ ฝนตกแล้วจริงๆน่าจะ เอาเข้าคอกกี่โมง ฮะ4 โมงนะครับ
ตกอ่ะ ไม่ตกอ่ะตกอยู่ที่เนี้ย
ตกไปปล่อย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นคอกแพะใหม่นะครับที่พ่อผมเนี่ยทำนะครับผม ไม่ได้มาช่วยเลยนะครับทำคนเดียวนะพี่ๆครับ
รถมาด้วย
ใครนะไอ้รถ เอาแล้วตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ เนี่ย
ตอนไหน
นี่ไง
ตัวนี้ไม่สบาย พาไปบอกว่าไปซื้อยา
อ๋อ นี่นะครับทุกคนก็ตัวนี้ไม่สบายนะครับท้องเสีย
ท้องอืด
อ๋อท้องอืด อ๋อ ก็เดี๋ยว
กินไม่ไหวแล้ว
อีกสักพักเนี่ยผมกับพ่อก็จะออกไปซื้อยานะครับซื้อยาให้น้องแพ้นะครับผม อ๋อใช้ผ้าใบคลุมหลังคา
ไปได้
โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาต นั่งพักก่อนนะครับทุกคนครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนะผม
รำคาญเลย
ไม่เอาอะไรคุมละ
เราคุมเดี๋ยวอาบ
ไม่ต้องคุมละตัดแบบนี้เลยตัดเสร็จแล้วก็อาบน้ำเลย
รำคาญเหลือเกิน
ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
แค่สั้นครับ ไม่เข้าอีก อันเล็ก
ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่ามันจะฝืดๆหน่อยไม่ลื่นเลย ฟันมันห่างไปมั้ง ก็ลองใช้อันเล็กดู ใช้อันนี้ดีกว่าน่าจะดีอยู่ ไปเข้าคอกแล้วฝนตกแล้วได้เวลาแล้ว
ไม่สบายต้องอุ้ม
<coughs>
ต้อง
อุ้ย
กินมะขาม จะรอดไหมเนี่ย ไหว ไป หาแม่ไป
ไปหาแม่ไปตัวเล็ก นี่นะครับผมอันนี้ก็เป็น กิ่งอะไรเนี่ย
ขาม
ต้นมะขามนะครับมันชอบกินมากเลยนะทุกคน นะครับมีสมาชิกเพิ่มหลายตัวเลยนะครับผมนี่อย่างเช่นในตัวนี้ผมไม่เคยเจอเลยเนี่ย แม่แม่แม่ นี่แล้วก็นี่ตัวหนึ่งนี่ก็สมาชิกใหม่
ไอ้นิน ไอ้นินเนี่ย
นี่ก็สมาชิกใหม่
มาเยี่ยมทีแล้วด้วย ไอ้นินเนี่ยมาเยี่ยมทีแล้วด้วย เนี่ย ไอ้ตัวนินไอ้นินไอ้นิน
ไอ้นี่นะครับนี่ตัวนี้ก็แลมโบ้นะครับผมเป็นจ่าฝูงนะ เป็นพ่อพันธุ์เลยนะครับ
บอก
มา
เอาห้องแล้ว เอา
นี่ แย่งกันกินนะทุกคน
มันได้ยังไม่ได้เวลาแล้วยังไม่ได้2 ชั่วโมง
เอาแล้วตัวนู้นขึ้นคอกไปแล้วนะครับผม นี่ขึ้นไปข้างบนแล้ว น่าจะอิ่มเลยนะตัวนู้น เบาะ เบาะ จบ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  จบจบหน่อย เอาจบจบ
ต้อน
<laughs> นี่ก็มีสมาชิกเพิ่มหลายตัวเลยนะครับไม่ได้เจอกัน 2-3 เดือนนะเอ้ยไม่ใช่ 2-3 เดือนน่าจะครึ่งปีละ 4-5 เดือนน่าจะได้นะครับ แม่แม่ โอ้ตัวนี้ก็ตัวผู้นะใช่ไหม ใช่ไหมตัวผู้ใช่ตัวผู้นี่เดี๋ยวจะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับ <laughs> เชื่องมากเลยนะทุกคน มันไม่หนีนะ จับได้นะครับจุ๊บๆหน่อย
เล่นนมทุกเรื่องหมดเลย
<laughs>
ให้นม มาตากตลอดเลย
ตอนเด็กๆเนี่ยพ่อผมก็ต้องช่วยให้นมนะครับเพราะว่า มันบางทีเกิด3ตัวเนี่ยกินนม
ไม่พอ
ไม่พอนะครับผม จะได้กินแค่2ตัวอีกตัวหนึ่งจะไม่ได้กินนะครับ เราก็เลยต้องช่วยป้อนนมนะครับ
โอ้โห
ไปอีกละไปอีกละ นี่ ขึ้นไปข้างบนอีก 2-3 ตัวนะครับ นี่มันยืนขึ้นได้นะทุกคนยืนได้ด้วย ตัวนี้ตัวเมีย
เอาไป
ไปหมดแล้ว
ไป
เข้าห้องไป
เฮ้ย
ไปเข้าห้องไป
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวนี้ท้องแบบว่า
ของใหม่ๆไป
ก็เดี๋ยวนั่นแหละครับเดี๋ยว จะต้องลาน้องแพะละเดี๋ยวกลับไปที่บ้านตรงนู้นดีกว่านะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวกลับไปตัดผมให้พ่อผมเสร็จเนี่ยเราก็จะ ไปซื้อยานะครับ
ยกไล่อะไร นี่
ไปซื้อยาให้น้องแพะนะครับผม
อะไรดิ
ไป ไปขึ้นห้องแล้ว <laughs> จะหนีไปไหนไม่รอดหรอก
ไป
<laughs>
คอ ไอ้โบ้งผูกเชือกหน่อยโบ้
ไอโบนี่ไล่ขวิดคนอื่นหรือเปล่า
ไล่ตีเลย
<laughs>
ยิงยากคิดหาไปแล้ว
นี่อันนี้ก็จะเป็นกระบอกไม้ไผ่นะครับเราใส่เกลือลงไปด้วยนะครับทุกคน นี่ถ้าเป็นสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติเขาก็จะกินโป่งนะครับ แต่นี้เราใส่เกลือให้ด้วยนะครับผมมันจะเป็นแหล่งพลังงานนะครับ เวลากินแล้วเป็น ใช่ไหมแข็งแรงใช่ไหม อึดทนนานแล้วไอ้โบ ไอ้โบไอ้โบ อย่าไปเล่นมันเยอะเดี๋ยวมันโมโหมันขวิดผมอีก บ๊ายบายลาก่อนนะบ๊ายบาย นี่พ่อผมใส่น้ำเกลือให้นะนู่น น้ำผสมเกลือนะทุกคน ตอนนี้นะทุกคนเราก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับที่บ้านนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัดผมกันเลยนะครับนี่กรรไกรที่ผมซื้อมานะครับ แพ็คคู่แบบนี้เลยนะครับ30 บาท ก็ไม่รู้ว่าใช้อันไหนเนี่ยอันใหญ่หรืออันเล็กเนี่ย
อันใหญ่
ฮะ ใช้อันใหญ่ดีกว่านะถนัดมือกว่า นะครับผมแล้วก็ซื้อหวีมาด้วย1อันนะครับ นี่เลยสีสันเนี่ย แสบตามากเลยนะครับโอ้โห สีสันจัดจ้านมากเลยนะทุกคนโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดผมให้ลุงเขาดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ตัดผมกันเสร็จแล้วนะครับพี่ๆครับนี่จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ก็เอาให้สั้นเฉยๆนะครับเพราะว่าไม่มี ปัตเตอร์เลียนนะครับแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับ หวีก็ใหญ่ๆนะครับนี่ฟันห่างมากเลยนะทุกคน <laughs> หั่นมากๆมันห่างกันมากๆเลยนะครับแล้วก็ คือกรรไกรเนี่ยมันไม่ค่อยคมด้วยนะครับ ตัดมันไม่ใช่กรรไกรซอยผมนะทุกคนมันก็เลย คือทำงานแบบทำงานยากอะครับ ใช่ตัดยากมากๆเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวรอพ่อผมอาบน้ำเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อ ยาแพะนะครับผมซื้อยาให้แพะนะครับ เมื่อกี้นะครับพี่ๆครับก็หลังจากที่เราเนี่ยได้ไปซื้อยาแพ้เสร็จนะครับกลับมาที่ไร่เนี่ยผมก็ได้นั่งคุยกับพ่อสักพักใหญ่ๆนะครับลืมปิดคลิปเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ขับรถกลับมาอยู่ที่หน้าอำเภอแล้วนะครับในตัวอำเภอสวนผึ้งนะครับผม ก็จะต้องขอจบคลิปตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องขับรถไปไกลนะครับอีกประมาณ20กิโลนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกับอาณาจักรคนป่านะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นคลิปน่ารักน่ารักนะครับผมมาถ่ายกับพ่อแล้วก็มาถ่ายกับน้องแพะนะครับให้พี่ๆได้ชมกันนะครับเห็นพี่ๆหลายคนก็ อยากให้ผมเนี่ยถ่ายน้องแพะให้ดูอีกนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ได้ชมแล้วนะทุกคนโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อีกทีหน้านะครับลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย